กระทรวงเกษตรเตือน เกษตรกรไม่เคยทำสิ่งนี้นาน 3 ปี อดรับเงิน 15000 บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะนายเข้มแข็งยุติธรรมดำรง อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรก็ได้เปิดเผยนะคะว่า หลังจากคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ได้อนุมัติโครงการเยียวยา และชดเชยให้กับภาคเกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะ เป็นจำนวนเงิน 5,000 บาทนาน 3 เดือนนะคะ เกษตรกรจำนวนมากได้เดินทางไปที่สำนักงานของกรมส่งเสริมการเกษตรในต่างจังหวัด เพื่อสอบถามความชัดเจนว่าเมื่อไหร่จะได้รับเงินนะคะ จะใช้เวลามากน้อยเพียงใด ขณะนี้ต้องยอมรับว่าทะเบียนเกษตรกรยังมีความซ้ำซ้อนกันอยู่มาก จึงอยู่ระหว่างการดำเนินการตรวจสอบสิทธิ์อยู่นะคะ ทั้งนี้เรื่องของสิทธิการได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรต้องกลับไปดูเล่มทะเบียนสีเขียว ซึ่งออกโดยกรมส่งเสริมการเกษตร หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับทะเบียนเกษตรกร ว่ามีการอัปเดตหรือปรับปรุงข้อมูลหรือไม่ หากไม่มีการปรับปรุงข้อมูลอาจจะไม่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาตามระเบียบ หากไม่มีการติดต่อหรือปรับปรุงทะเบียน แสดงว่าไม่มีการยืนยันตัวตนว่ายังประกอบอาชีพเกษตรกร หากเกิน 3 ปีอาจสูญเสียโอกาสรับเงินเยียวยานะคะ เกษตรกรจึงต้องกลับไปดูเล่มทะเบียนว่า หากไม่เคยปรับปรุงตั้งแต่ปี 2560 ก็มีความเสี่ยงมากที่จะไม่ได้รับเงิน 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนนะคะ แต่หากมีการปรับปรุงทะเบียนในปี 2561 จนถึงปัจจุบันก็ไม่น่าจะมีปัญหานะคะ ขอให้คลายความกังวลได้ แต่เพื่อความมั่นใจขอให้เกษตรกรตรวจสอบรายละเอียดข้อมูลทะเบียน ก่อนที่รัฐบาลจะอนุมัติจ่ายเงิน ส่วนเกษตรกรที่ทำการเกษตรจริงๆ แต่ไม่เคยลงทะเบียน แต่ผู้นำชุมชนสามารถตรวจสอบได้ กลุ่มนี้สามารถดำเนินการขึ้นทะเบียนกับเกษตรจังหวัดได้ เพื่อยืนยันตัวตนได้ว่าประกอบอาชีพเกษตรกรรม และสามารถรับเงินเยียวยาได้เช่นกันนะคะ นายเข้มแข็งกล่าวค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ